วันนี้มาโชว์ผลงานเลยค่ะ รอบแรกนะคะ ตอนเช้ารอบเช้านี่ เข้าป่า2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะกลับบ้านไป กินข้าวก่อน เดี๋ยวออกมาอีกนะคะ จะโชว์ทุกคนเลย นี่ อ่อนงามมากวันนี้คือแบบเจอแบบตะมุตะมิมากค่ะ ใจจริงอะอยากได้แบบนี้ แต่ว่าเรามาไม่ทันนะคะ เพราะว่าเรา มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ แล้วก็ บ้านพักร้อนมันไม่มีคนอยู่เราก็เลยไม่ได้มา คนดูความแบบว่า โอ้โห ปีนี้ได้ทันเก็บเนี่ย เป็นแบบอ่อนๆนะคะ เดี๋ยว นี่ดู ดีมาก เลิศมาก ปีนี้ คือฉันมาเก็บทันได้ดอกอ่อนตะมุตะมิ นี่ถ้ามาตั้งแต่อาทิตย์หน้านะ ทุกคนเชื่อไหมว่า จะได้เห็ดเยอะมาก เห็ดคายูวานหรือว่าเห็ดผึ้งหวานสวีเดนนะคะ ปีนี้ก็แหมทันได้เก็บอยู่ อุ้ยตายแล้ว จะดึงมาโชว์พี่ๆน้องๆดอกงามๆนี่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 ดู อันนี้มันมีหนอนกินแล้วนะคะ แต่ว่า ความงามของมันคือเลิศมาก นี่ อ้วนมาก ดอก อันนี้ได้สัก5ดอกอิ่มเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ คลิปต่อไปว่าเราจะได้เห็ดคายูวาน เห็ดกอนตาเลนอะไรไหมรอบ2นะคะ ตอนบ่ายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ